คลิปนี้ผมจะสาธิตเกี่ยวกับน้ำมันปลาของ อะโทมี่ให้ดูนะครับ ไอตัวนี้คือเนยกับครีมเทียมนะเนยกับครีมเทียมอะไรพวกนี้ เรา คนเรากลัวอะไรครับกลัวเป็นโรคหัวใจกันใช่ไหม เห็นโป๊ะนี่เนยกับครีมเทียม สมมตินี่คือหัวใจของเส้นเลือดของเราอะเอาง่ายๆอะเอาเส้นเลือดเราใส่เลย เห็นไหมครับ นี่สมมติอันนี้คือเส้นเส้นเลือดของเรานะนะเห็นไหมทาไปอย่างนี้มันก็จะเป็นคราบเนยติดแบบนี้เห็นไหมครับ ปกติคราบเนยคราบน้ำมันพวกนี้มันล้างออกยากอยู่แล้วนะยิ่งอยู่ในหลอดเลือดเราถ้าเป็นไขมันไปเกาะผนังหลอดเลือดเราเนี่ย มันจะล้างยังไงอ่ะ ใช่ไหมครับหมอก็จะจัดยาละลายอะไรนะยาลดไขมันในเส้นเลือดให้เราอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเรายังไม่ป่วยอ่ะหมอก็ไม่จัดยาให้เราไง ถ้าเราอยากป้องกันเราจะทำยังไงนะครับ สิ่งที่นิยมกันในปัจจุบันคือการทานทานน้ำมันน้ำมันปลานะครับน้ำมันปลาน้ำมันอะไรพวกนี้นี่ของอะโทมี่นะนี่คือไขมัน น้ำมันก็ต้องล้างด้วยน้ำมันนะครับ น้ำมันก็ต้องล้างด้วยน้ำมันนี่คือก็เป็นแคปซูลแบบนี้นะน้ำมันก็ต้องล้างด้วยน้ำมันเมื่อเราทานน้ำมันปลาเข้าไปไอ้น้ำมันปลามันก็จะไปเพิ่มกรดไขมันดีนะไปเพิ่มพวก ไขมันดีพวกอะไร เอช ดี แอล อะไรพวกนี้แล้วก็แล้วก็ไปลด แอล ดี แอล ลงนะนี่เราก็จิ้มไป สมมติเราเราทานเข้าไปเป็นแคปซูลเจล จิ้มยากหน่อยนะครับหนา
ประมาณวันสิบปีก็
นี่ผมก็จะบีบใส่ให้นะ สมมติเราทานน้ำมันปลาไปไอ้น้ำมันปลามันในเข้าเพื่อเข้าไปสู่ในร่างกายแล้วมันก็เข้าสู่กระแสเลือดเรานะครับ เนี่ยผมจะวนๆให้คุณดูนะ อย่างเงี้ยมันก็จะไปทำความสะอาดหลอดเลือดเรานะครับไปเอาไขมันไขมันเลวในในร่างกายเราออกนะ นะครับผมวนๆๆให้คุณดูไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ จากแก้วขุ่นๆเมื่อกี้มันก็จะ ใสขึ้นหลอดเลือดเราก็จะสะอาดขึ้นนะครับ หมอโรคหัวใจเขาไม่ได้กลัวเส้นเลือดตีบนะสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือการเกิดลิ่มเลือดนะครับเห็นไหมครับนี่คือประสิทธิภาพของน้ำมันปลาของอะโทมี่เห็นไหมครับมันไปล้างไขมันในหลอดเลือดเราออกอะ ไปลดคอเลสเตอรอลลดไตรกลีเซอไรด์ไปเพิ่มไขมันดีคือพวกตระกูล เอช ดี แอล แล้วก็ลด แอล ดี แอล ลงเห็นไหมครับที่สำคัญป้องกันการเกิดลิ่มเลือด เมื่อลิ่มเลือดไม่เกิดความเสี่ยงต่อการเป็นโรค สโตรกนะเส้นโรคโรคเส้นเลือดสมองแตกก็ลดลงหัวใจวายเฉียบพลันก็ลดลงไง นะคนเราชอบกินของมันของทอดกินขนมก๊อบแก๊บตามร้านสะดวกซื้อที่ขายๆกันเห็นไหมครับมันมีแต่ไขมันไขมันทรานเยอะ ของอะโทมี่ดีอย่างเงี้ยนะคุณดูเอาเองนะประสิทธิภาพของน้ำมันปลาตัวนี้ ถูกสุดในท้องตลาดแล้วผมการันตีหนึ่งกระปุกมีร้อยแปดสิบเม็ดหกสิบหกร้อยห้าสิบบาทตกเม็ดไม่กี่ตังค์นะก็ทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดป้องกัน หัวใจวายป้องกันหลอดเลือดสมองตีบแล้วก็ที่สำคัญ อย่างที่คุณเห็นนะครับ ไปล้างไขมันในหลอดเลือดเรา นะ เห็นนะครับชัดเจน